Morning นะคะ Morning ค่ะ Morning Morning เพื่อนๆนะคะ วันนี้ภารกิจของเราก็คือ เราจะไป ซื้อก๋วยจั๊บ งานองค์พระเลิกแล้วนะคะ เราก็จะไปดูซิว่า เขาขายก๋วยจั๊บไหมนะคะ ย้อนแสงไหมเนี่ย เหมือนจะย้อนแสง ว้าว โอเค โอเค โอเคค่ะไป จากบ้านไปร้านก๋วยจั๊บก็น่าจะประมาณ ไม่เกิน10 นาทีนะ เราจะไปดูกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่านที่เข้า มานะคะ ขอบคุณมากๆเลย ว้าว แป๊บนึงนะคะ สวัสดีค่ะ ไปซื้อก๋วยจั๊บค่ะ อากาศวันนี้ไม่ร้อนนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 25 องศาเซลเซียสนะคะ Today morning not heat is cold 25 Celsius สวัสดีค่ะ แป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตลองของใหม่นะคะแขกไม่เห็นคอมเมนต์นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะคะแขกไม่เห็นคอมเมนต์เลย เพราะว่า มันขึ้นให้แขกรออะไรนะรอคนเหรอ หรือว่ายังไงนี่แหละ นะคะ แป๊บนึงนะคะ ว่าระบบจะแสดง แชท ข้อความทั้งหมดใช่ ฉันมองไม่เห็นตัวเอง โอเค สวัสดีค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะ ไม่เห็นข้อความใคร แขกขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า แขกมองไม่เห็นจริงๆ อันนี้เป็นระบบใหม่นะ Hello Hello my friend Thank you for joining my channel นะคะ ขอบคุณมากค่ะแขกไม่เห็นข้อความนะ มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นระบบใหม่อ่ะ มันบอกว่าให้แขกรอกำลังรอผู้เข้าร่วมนะคะ ฉันจะทำยังไง แป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะใครเข้ามาแขกไม่รู้นะคะแขกขอโทษจริงๆมันเป็นระบบใหม่อ่ะแขกไม่แน่ใจว่าแขกจะต้องไปกดตรงไหนเดี๋ยว แขกหาพื้นที่ที่มันคุยกันได้เพราะมันไม่ยอมขึ้นข้อความนะมันขึ้นแต่ให้รอผู้ร่วมรอผู้ร่วมนะคะ อันนี้แขกรอผู้ร่วม แขกพยายามแล้ว พรุ่งนี้ขึ้นระบบเก่าดีกว่านะคะเดี๋ยวแป๊บนึง หา นี่ก่อนหา หาที่มันแคบๆก่อน แวบหนึ่งนะคะ ตรงนี้มันบอกว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บระบบจะแสดงข้อความทั้งหมดนะคะเป็นแชทสด แล้ว ยินดีต้อนรับสู่ ไปไม่ถูกแล้ว โอเค กลับมาใหม่ มันบอกว่าให้ส่งลิงก์ใช่ไหมคะแต่ตอนเนี้ย ส่งไม่ถูกอะระบบอาจจะซ่อนข้อความบางซ่อนข้อความ ตัวอย่างแชท ไปไม่ถูกอะ อือหือ เลยกลายเป็นมองตอนนี้มองไม่เห็นเลยอะ มองไม่เห็น ขอบคุณนะคะแล้วนี่อะไรวะ อ๋อนี่กล้อง โอเค L ข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามองไม่เห็นข้อความ แล้วฉันจะพิมพ์ยังไง ฉันยังพิมพ์ไม่ได้เลย ไม่เอาดีกว่า ฉันลงดีกว่า เดี๋ยวฉันไปหาอย่างอื่นเล่นดีกว่า มันขึ้นแต่ว่ากำลังรอกำลังรอกำลังรอนะคะ สงสัย จะไม่ได้ไปต่อแล้ว บอกเพิ่มจำนวนให้คัดลอกลิงก์ โอเค คัดลอกลิงก์ แล้วใช่ไหม เพิ่มผู้เข้าร่วมรายการ แล้ว ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ ทำไม่ถูกแล้วก็ไม่เห็นข้อความด้วยนะคะแขกไม่เห็นข้อความเลยนะ เพราะว่าระบบใหม่มันขึ้นมา Hello my friend นะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะท่านที่เข้ามานะคะ เพราะว่าระบบใหม่มันขึ้นมา มัน แขกไม่เห็นข้อความที่มันขึ้นมา มีแต่ให้คัดลอกลิงก์นะ แล้วก็เอาไปไหนก็ไม่รู้ นะคะ พี่ก้อง เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะ เอาหายไปไหนแล้ววะ ไม่เห็นเหมือนกัน พี่ก้อง โอ้แป๊บหนึ่งกำหนดให้ผู้นี้อยู่ในระยะเวลา ที่กำหนดใช่ไหม กำหนดให้ผู้ใช้อยู่ใน เพิ่มผู้ เพิ่มอุ้ยตายอุ้ยตายแล้วฉันไม่เพิ่ม <laughs> ฉันขอโทษเดี๋ยวเอาใหม่ มองไม่เห็นนะ ไปไม่ถูกแล้ว ข้าพเจ้าไปไม่ถูกแล้วข้าพเจ้า เดี๋ยวนะคะ หนูเอาลิงก์ไปกดไว้ในไอเนี่ยเอาลิงก์ไปกดไว้ในห้องแชทอะพี่ก้อง ในเนี่ยแล้วพี่ก้องต้องเข้าตามลิงก์นั้นมาป่ะ เดี๋ยวหาเรื่องไงหาเรื่องอุ้ยตายแล้วทำไมฉันอ้วนช่วงนี้ทำไมฉันอ้วนจังวะ หาเรื่องให้ยุ่งยากไงเออ อุ้ยตายแล้วเสื้อตัวนี้ใส่แล้วอ้วนอะ ไม่เอาละ แป๊บหนึ่งนะ ไปต่อกลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เพิ่มผู้เข้าร่วมใช่ไหมเออ แล้วแขกก็คัดลอกลิงก์ใช่ไหมคะ หรือ ไปส่งใน Messenger พี่ก้อง อ่ะแป๊บหนึ่งเพิ่มผู้ กลับแล้ว อ่ะ โอ้โหวิ่งไปวิ่งกลับ วันนี้แม่จะได้กินไหมเนี่ยก๋วยจั๊บเนี่ยสวัสดีค่ะสวัสดีใครที่เข้ามานะคะขอโทษด้วยนะคะแขกมองไม่เห็นจำกัดแชทหรอ เฮ้ยไม่ได้จำกัดแชทนะไม่เคยนะ ไม่ใช่อะป้ากำลัง เนี่ยมันขึ้นมาแล้วว่ากำลังรอผู้เข้าร่วม เห็น มันไม่จำกัดแชทนะหนูก็ไม่ได้จำกัดแชทนะ จริงๆไม่เคยจำกัดแชทเลยอะ เอา งั้นข้าพเจ้า งั้นข้าพเจ้า เดี๋ยวนะโอ้โหตายแล้วตาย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 หอมใจกระเทียม แล้วฉันจะไปแก้ไขตรงไหนเนี่ย ปิดไมโครโฟนก็ไม่ใช่แชร์ก็ไม่ใช่บันทึกไฮไลท์ก็ไม่ใช่แก้ไม่ได้เลยอ่ะ ถ้ามันแก้ยุ่งยากงั้นลงนะคะ ป้าลงก่อนนะคะเดี๋ยวป้าไปเปิดแท็กป้าไปเปิดสาธารณะธรรมดานะคะโอเคป่ะเนาะ มันขึ้นให้รอรอรอเสือตัวนี้อ้วนเสื้อตัวนี้อ้วนมากเลยอะถอดออกเลยโอ้โห เขาจะอ้วกกันนะ เห็นแชทพี่ก้องนะแล้วก็ไม่แน่ใจนะคะว่าอีกหลายคนที่อยู่ในหน้าจอมันจะนี่หุ่นก็ไม่เอาละ งั้นเปลี่ยน งั้น มันขึ้นแบบนี้อ๋อมันเห็นแชทนะแต่ว่ามันแชท แวบเดียวจริงๆที่มันแชทinvite email or SMS ส่งแขกอะส่งอีเมล or SMS หรอ ไม่รู้อ่ะมันขึ้นหน้าจอว่ากำลังรอผู้เข้าร่วมที่ตอนนี้มันขึ้นแต่หน้าจอว่ากำลังรอผู้เข้าร่วมกำลังรอผู้เข้าร่วมอย่างเดียวเลยอ่ะ ไม่ได้ หนูว่าส่งไปที่หน้า อะไรนะของพี่ก้องอ่ะหน้า นี่เนี่ย หน้า ข้อความ งั้นก็เก็บมันยุ่งยากใช่ไหมฉันก็ไม่ขึ้นมันแล้ว ไม่เป็นไร คุย เขาไม่คิดว่าหนูบ้าหรอกรับรองได้ค่ะค่ะใครที่เข้ามาขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมากแขกไม่เห็นข้อความเลยนะคะเป็นการทดลองระบบใหม่นะคะของYouTube ที่ว่าขึ้นได้สอง มีผู้เข้าร่วมนะคะได้อีกหนึ่งท่านนะคะแต่มันก็ขึ้นไม่ได้จริงๆ พยายามแล้วนะคะพยายามที่หน้าจอไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยหน้าจอมีแค่รูปตัวเองนะคะแล้วก็ข้างล่างเป็นข้อความกล้องนะคะ แล้วก็เห็นว่ามีคนเข้ามานะคะอีก 2-3 คนเลยนะคะเข้ามาแต่ก็ไม่เห็น ไม่สามารถที่พี่ก้องบอกว่าเดี๋ยวจะ อดกิน ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะคะคุยไปเดี๋ยวก็จะอดกินก๋วยจั๊บแน่ๆนะคะก็นี่ก็พยายาม โอเคนะคะก็ไม่สามารถที่จะคุย ไม่สามารถที่จะโอ้ยคนเยอะคนหาปลาเยอะมาก ขอบอกนะคะมีทั้งคนมาตกปลาน้ำเขาปล่อยน้ำมานะคะเมื่อวานเมื่อ 2-3 วันเมื่อวานด้วยฝนตกแรงมากนะคะน้ำใน คลองชน เยอะมากๆเลยเดี๋ยวค่ะกลับเดี๋ยวจะให้ดูนะคะตอนนี้นี่เริ่มสูบน้ำเริ่มจะสูบน้ำออกนะคะเพราะว่าน้ำทางฝั่งบ้านคนเนี่ยจะเยอะแล้วก็เขาก็สูบน้ำส่งมาที่คลองชนนะคะเพราะฉะนั้นคลองชนตอนนี้น้ำสูงมากแล้วก็เหมือนปลาจะเยอะนะคะ ก็ โอเคเดี๋ยว เราไปดูกันนะคะสวัสดีค่ะใครที่เข้ามาแขกขอโทษแขกขอโทษจริงๆนะคะขอโทษด้วยที่ไม่สามารถที่จะอ่านคอมเมนต์แล้วก็ไม่สามารถที่จะ กดเรียกอะไรนะ ไม่สามารถที่จะกดรับเป็นผู้ร่วมทีมได้เพราะว่าตอนนี้ ทำไม่เป็นและทำไม่ได้ด้วย ภารกิจของเราวันนี้คือเราจะไปซื้อก๋วยจั๊บให้ท่านแม่นะคะก็ไป ซื้อก๋วยจั๊บเพราะว่างานลงพระเลิกแล้วนะคะเขาให้ขายต่อแล้วถึงวันที่23พี่ที่ร้านขายก๋วยจั๊บพี่ที่ขายก๋วยจั๊บนะคะเขาไปขายเขาไปทำปลาลูกโป่ง ที่โรงพระเพราะฉะนั้นก็เลย ต้องขี่ไปซื้อวันนี้ดูแต่ก็เดาๆดูเหมือนกันว่าเขาจะ ขายหรือเปล่านะ พยายามภาวนา นะคะให้เขาขายก็แล้วกันเพราะไม่ได้กินมาประมาณ นานนะก็งานลงพระ9วันใช่ไหมก่อนหน้างานลงพระ15หลังงานลงพระ15ใช่ป่ะ7ก่อนงานลงพระ15หลังงานลงพระ7ก็9วัน ก็ไม่ได้ เท่าไหร่วะ15บวก9 24บวก7อ๋อเดือนนึงพอดีไม่ได้กินมาเดือนนึงแล้วนะของเขาอร่อยจริงไปยิ่งไปดู คลิปก๋วยจั๊บนะคะคลิปก๋วยจั๊บป้าน้อยป่ะแขกไม่แน่ใจนะช่องตากล้องนะคะตากล้องพาไปเรื่อยนะที่เคโรมอาราวนะคะช่องนี้ โอ้ยก๋วยจั๊บน่ากินมากยิ่งกระตุ้นต่อมฉันนะกระตุ้นต่อมความอยากกิน ให้ได้แบบ มากมากที่สุดนะคะนี่ก็พยายาม ขอบคุณนะคะขอบคุณ ใครที่เข้ามาแขกขอโทษด้วยแขกไม่สามารถที่จะ กดอะไรได้เลยนะคะตอนนี้นะคะก็ไม่เป็นไรค่ะทดลองตอนนี้เราทดลองนะคะเดี๋ยวไปถึงบ้านคุณจับแล้วก็คงจะจบภารกิจแล้วแหละ เพราะว่า ธุรกิจตัวเองเหมือนกันสวัสดีค่ะสวัสดีใครอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะแขกอ่านไม่ทัน C C อะไรนะ CDC CDC ค่ะ อ๋อ ค่ะสวัสดีค่ะมีนอ๋อโอเค ค่ะพี่ก้องกับมีน คุยกันได้เลยนะคะแขกมองไม่ทันจริงๆแขกขอโทษนะคะก็ตอนนี้นะคะแขกคนข้างล่างพยายามคุยกันก็ได้นะไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าแขกเองแขกมองไม่เห็นจริงๆแล้วก็พี่อ้อมพากินอ๋อโอเคพี่อ้อมสวัสดีค่ะเนี่ยแขกจะเห็นแวบๆนะจะเห็นแวบๆพี่อ้อมสวัสดีค่ะแขกไม่เห็นวิธีการตอนนี้กำลังทดลองนะคะ ทดลองYouTube ที่ว่าใช้2คนนะคะขึ้นแชทได้ นะพี่อ้อมสวัสดีค่ะพี่ตากล้องพี่อ้อมกับพี่ตากล้องน่าจะไม่แน่ใจนะคะว่าพี่อ้อมมาจริงกับพี่ตากล้องรู้จักกันหรือเปล่านะคะ สุดยอดสุดยอดพี่อ้อม พี่อ้อมนี่ พี่อ้อมคลิปสั้นพี่อ้อม ได้พินยังคะพี่อ้อมพินส่งมาถึงบ้านหรือยัง ยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะพี่อ้อมนะคะ ขอตอนนี้กำลังรอพินเพื่อที่จะกรอกนะคะกรอก ข้อมูลนะคะและเตรียมรับทรัพย์นะที่ใกล้จะถึงร้านแล้วนะคะ โทษนะขายไม่ขายขายไม่ขายขายไม่ขาย ขายปะวะ ไม่ขาย โธ่ ฉัน ไม่ยอมค่ะ ลุงก๋วยจั๊บยังไม่ขาย เออ ว้ายโหเสียดายอ่ะ ไม่ขายนะคะยังไม่ขายเลยอ่ะเรายังไม่กลับจากอะไรนะ ยังไม่กลับมาจาก เศร้าอ่ะ ทีนี้จะกินอะไรล่ะ แล้วจะกิน อะไร ถ้าไม่มี อะไรเหลือเลยนะคะเศร้า เศร้ามาก นึกไม่ออกเลยตอนนี้ คิดไม่ออกนะคะไม่รู้ว่าจะทานอะไรต่อไปเลยอ่ะไม่ที่มันถูก อากาศเย็นๆนะคะนครปฐม25 องศานะ ถามว่าร้อนไหม ก็ถ้าไม่ออกไปยืนกลางแดดก็คงไม่ร้อนนะเนอะใช่ไหม ก็ เย็นๆค่ะชื่นใจเย็นชื่นใจ เดี๋ยวนะ ตอนเนี้ย คือจะกินอะไรแล้วแหละ เอาอะไรให้ท่านแม่รับทานแล้วคงต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วละมั้ง นึ่งทำขายให้ขี่ไปกรุงเทพก็คงจะไม่ได้นะ พี่ก้อง นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ขอบคุณที่ก้องนะคะ ไข่ข้นปูเหรอ ไข่ ไม่เอาอ่ะมื้อเช้าไม่อยาก ไปร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็น่ากินเหมือนกันนะก๋วยเตี๋ยวโบราณเดี๋ยวแป๊บนึงเอาร้านนี้ดีกว่า แป๊บนึงนะเส้นเล็กสับดีกว่า วนๆๆๆนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันขอบคุณที่เป็น อยู่เป็นเพื่อนกัน ขอบคุณค่ะไปค่ะ โอเค ร้อนนะร้อนเป็นว่าวเลยอ่ะฉัน การหาของกินเนี่ยเป็นอะไรที่ลำบากมากเลยนะรู้ป่ะ โอเค แป๊บนึง เอา เล็กน้ำเอ้ยเล็กต้มยำมีหมูสับปะคะ เล็กต้มยำลูกชิ้นหมูสับ2 ถุง เออ สวัสดีค่ะใครที่เข้ามานะคะสวัสดีค่ะ รัชพาเที่ยวนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากขอบคุณคุยกันก่อนนะคะเพราะว่าแขกเอง แป๊บหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูก่อน ก็ กินเล็กต้มยำลูกชิ้นหมูสับไปก็แล้วกัน นะคะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวโบราณ อันนี้นะคะ อร่อยมากๆ นี่ก็ อยู่ ขี่รถออกมานะคะ ก็มาดู มาหาของกิน ตรงนี้มีอะไรกินบ้าง ตรงนี้ไม่มีอะไรกินตรงนี้ซีเจ ไม่มีอะไรกินเลยมีอันนี้มีอะไรนะมีขนมครกเหรอ หาของกิน มื้อเช้า เป็นมื้อที่ วุ่นวายที่สุดเลยอ่ะเพราะว่าต้องหาของกิน เก็บตังค์ก่อน ที่แม่ลูกที่แม่ลูกที่แม่ลูก กี่บาทคะ60นะคะ2 4 6โอเค อะไรดีวะ โตเกียวก็น่ากิน ฝั่งนี้มีโตเกียวนะ แป๊บนึง เกมโปเกมอนฉันเด้ง อะไรฝั่งนี้มีโตเกียวนะคะ กลับมาหน้าแชทเหมือนเดิม นะคะก็ เดี๋ยวขี่ไปทางด้านบนเดี๋ยวจะให้ดูว่า คนมาเยอะมากๆต้องบอก คือน้ำมันมาน้ำมันสูงขึ้นวันก่อนไป สุพรรณ ก็ วันก่อนไปสุพรรณนะคะก็น้ำยังท่วมอยู่นะแขกเห็นน้ำสองฝั่งเลยอะในนาข้าวน้ำเต็ม เต็มเปี่ยมเลยอะ แล้วก็ถนนเนี่ยเขาก็เอา อะไรนะ กระสอบทรายมากั้นไว้ไม่ให้น้ำมันขึ้นถนน คุยกันไปถึงไหนแล้วไม่ได้กลับมาเลยอ๋อโอเคขอบคุณมากค่ะพี่ก้องขอบคุณมากที่ช่วยภารกิจนะคะช่วยภารกิจนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวก็คง เดี๋ยวพอไปถึงแป๊บหนึ่งโอเค พอไปถึงที่ไอ้นี่ก็คงจะปิดไลฟ์แล้วแหละเดี๋ยวพาไปดูน้ำที่คลองชลนะคะเสื้อตัวนี้ฉันอ้วนจริงว่ะเสื้อตัวนี้ ฉันไม่ใส่นะฉันอ้วนเดี๋ยวฉันต้องใส่สีดำ หรือว่า ฉันโทษเสื้อไม่ได้ โอเค ขอบคุณค่ะ ได้แล้ว เส้นเล็กต้มยำ กินกับแม่สองคน กับ โอเค เรารอแป๊บนึงนะคะ ตรงนี้ที่เรากินเนี่ย ร้านขายของนึกว่ากล้วย นึกว่า โอเค โอเคครับผม สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ โอเค ทำไมมันกระตุกอ่ะ ค้างป่ะ คะ แขกว่าแขกเห็นมัน ค้างเหมือนรูปมันค้างเลย นะ ค้างค้างค้าง ป้าปกผมมาแล้วผมด้วย เช้า นี้ การทดลองของเราไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะคะ ก็ค้างใช่ไหมมีความรู้สึกว่ามันกระตุกกระตุกเนาะการทดลองของเราไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะคะ ก็ขออนุญาตปิดไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เห็นอยู่มีพี่ก้องพี่อ้อม น้องมีนนะคะแขกขออนุญาตลงจากไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้คงต้องไปกับน้องรัฐด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ see you next นะคะ see you next again นะคะ thank you บ๊ายบาย